สวัสดีตอนเช้าครับ สวัสดีเช้าวันที่สามหน้านครหลวงเวียงจันทร์ สวัสดีครับผู้ใหญ่เจ อันนี้วันที่สามนะครับ วันนี้เรากินข้าวแล้วเราก็จะเดินทางกลับ ไปที่ประเทศไทยครับ สวัสดีพี่ทิว เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง
หนุก
อืม เรากำลังจะกินข้าวนะครับทุกคน เดี๋ยวรอดูอาหารก่อน วันนี้น่าจะเหมือนเดิม ดูก่อน วันนี้มีอะไรกิน โอ้ มีผัดผักครับทุกคน มีผัดผัก อืม ผัดผักกับหมูหวานอะไรหมูหวานสักอย่าง ส่วนอันนี้ก็น่าจะเป็นข้าวผัด เป็นข้าวผัดกับอะไรสักอย่างนึง มันก็เหมือนเดิม ประมาณนี้ขนมปัง แดดเริ่มออกครับ นี่ แดดเริ่มออก เมื่อคืนนี้เราพากันไปเดิน หาของกิน คลิปก่อนหน้านะ เราพาไป เดินหาของกินกันแต่ ร้านทุกร้านมันปิดหมดเลยครับทุกคน หลังห้าทุ่ม
อะ
ฮะ หลังห้าทุ่มปิดหมดเลย เมื่อคืนพี่ทิวเดินไปไหน ไหนบอกบอกหน่อยสิ เดินไปทางไหนเมื่อคืน
เดินเดินเดิน
ฮะ
อืม
แล้วเป็นไงบ้าง
ไม่มีอะไรกิน
ปิด ปิดเลยเหรอ ไปดูได้มีอะไรกินบ้าง ข้าวต้มมั้ง ใช่ไหม นี่ผัดผักผัดผัก หนูเอาไหม เอาไหมล่ะ หนูเอาไหนเอาข้าวผัดไหม มีข้าวผัดมีหมู ขนมปัง เอาขนมปังปิ้งไหม นะ เอาเอาขนมปังหยิบหยิบขนมปังไป แล้วก็วางเลย วางเลยนะ วางเลย นั่นแหละ ปล่อยนั่นแหละ ปล่อยเลย เดี๋ยวมันจะนั่นเอง ไม่ต้องไปหยิบคืนมานะ <laughs> เออ สงสัยเมื่อวานได้เห็นมันไหลเข้าไปแล้วหยิบคืนนะ
พี่ยาน
เออ เนี่ยเขาเรียกว่าประประสบการณ์เด้บางเถื่อเนาะ ประสบการณ์ มันบ่มีสอนเด้เองสิ <laughs> อันต้องเคยเห็นนะ นี่ไงมาแล้ว ต้มอีก ปิ้งอีก ถ้ามันยังไม่ร้อนมาก ปิ้งอีก
โอ้ยร้อน
นี่ นี่ ลงลงมาใหม่ ไปไปยืนรอ ใส่เนยไข่ดาวใส่เนย นี่น่าอร่อย
ผัดผัก
อืม เอาเลยน่ะ เอาจานไป กินผัดผักครับทุกคน เอาไหน เอาไหน มีป๊อปคอร์นนะ ป๊อปคอร์น ยังไง ข้างหน้าหนูอ่ะ ข้างหน้า ข้างหน้าเลยเหลียวมองขึ้น
โอ้
อยากไหม
ไม่อยากต้องไปดูต้องไปที่ต้องไปที่อื่น
เหรอ อ่ะโอเค โอเค ก่อนมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วนน มาแล้ว เออพี่ปาย ยาย่ามาแล้ว กินข้าวเช้ากัน เมื่อคืนนี้พากันไปหาอะไรกินเมื่อคืนนี้ ที่นี่แปลกมากเลยนะ หลังห้าทุ่มออกไปข้างนอกเนี่ย ไม่มีอะไรกินเลย เขาปิดหมดเลยผิดกฎหมายแม้กระทั่งบิ๊กซีไปยืน ไปยืนหน้า <laughs> หน้าบิ๊กซี ไปยืนหน้าบิ๊กซี ถ้าไม่มีน้องทิว เจไปยืนหน้าบิ๊กซีเขากำลังนับเงินอยู่เขาเดินเข้าไปข้างในเฮ้ยแล้วว่าเขาแจ้งตำรวจนะเว้ย ไป ไอไปยืนหน้าอันนั้นนะพี่ปาย ไปยืนหน้าบิ๊กซี แต่เขาปิดหมดเลย
อืม
ปิดหมดเลย เขาปิดหมดเลยเมื่อคืนน่ะ จ้ะ หนูกินอะไร ในผมเป็นอย่างนั้นนะ ให้ผมเป็นอย่างนั้นนะ <laughs> เออสองรอบก็ได้ถ้ามันไม่สุกมากหนูก็ฝั่งละด้านฝั่งละด้านแล้วให้มันไหลลงแล้วหนูก็จับคีบพลิกอีกด้านหนึ่ง กินอิ่มกันแล้วกินอิ่มกันแล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับประเทศไทยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราติดตามเดี๋ยวไปเก็บของก่อนไปเก็บของไปเอากระเป๋า เอารถก่อนเนาะเพื่อนเนาะ ไปเอารถไปเอาอะไรก่อน เดี๋ยวเราก็จะกลับประเทศไทยกันนะครับวันนี้วันที่สิบสองพรุ่งนี้สงกรานต์ สงกรานต์นะครับโอเคครับ เนาะเดินทางกลับไทยเนาะวันนี้เนาะ โอเค
แล้วถ้าเกิดว่ารถผ่านมา
นะโอเคเดี๋ยวรอติดตามชม ชิ้นใหญ่ชิ้นใหญ่ซื้อหนังครับทุกคน หนังควาย หนังควาย นี่ชิ้นใหญ่มาก นี่ กิโลเท่าไหร่ไม่รู้นะเป็นหนังควาย ชิ้นใหญ่ด้วยเปิ้ล
ใช่ชิ้นใหญ่
ชิ้นใหญ่ ไปเผาอ่ะ ชิ้นควาย ชิ้นควายเอาไว้ไปจีเดี๋ยวไปดูกัน ชิ้นควายไว้ไปจี ไว้จีเอาไปเผาไฟ ชิ้นควายจีชิ้นควายเผาไฟ กิโลจักบาทกิโลจักกีบ
ยักกี่
กี่ว่าสี่ กี่ว่าสี่สิบห้า
สี่สิบห้า
แมน
สี่สิบห้าขีดละ
โลละ
โล
โลละสี่สิบห้า
สี่สิบห้าสี่สิบห้า
อะไร
สี่สิบห้าพัน
แมน
สี่หมื่นห้า
สี่สิบห้าพันเป็นเงิน
สี่สี่สิบห้ากับประมาณเก้าเก้าสิบบาท
เอาสองบ่ แมนดู
โลละเก้าสิบบาทประมาณเก้าสิบบาท
ใส่ไปอันห้อร้อยแล้วมันมีไอทอน
เออ
อ่า
พัน
ประมาณโลสี่สิบห้าพันกับเก้าสิบบาท
เอาจากโล
จักโลเลยนะ
สองโล
สองโลกับ
สองร้อยบ่แล้วซื้อไหม
เอาสองร้อยกับเติมเขาอีก
หางอีก นะเดี๋ยวสั่ง
อืม
เอาเลยเอา
แยก
เอา
แยกแยกแยกถุงแยกถุง
แยกแยก ถุงละสอง
นี่แหละ นี่เนี่ยสองร้อยนี่
ถุงละสองบ่
เออถุงละสองกิโล
โอ้ได้หลายอยู่ สองร้อย
สี่โล
สี่สิบห้าพันสี่สิบห้าพันกับสี่หมื่น
อันนี้ใส่จะร้อย ร้อยร้อยแล้วได้นี่นะสองร้อยเพราะ
เออโอเค
อ่าสอง
ว่าโลสองขีด
แมนแมน อันนี้สองร้อยมันโลละเก้าสิบตามปกติสี่สิบห้าพัน หนังควายมันหนาหนาเนาะ
ไม่ค่าของน้ำใสปกติเนี่ย
นี่จะตัวหนาตัวบาง
อืม
ฮะ
ของน้ำใสปกติเนี่ย
ก็ไปเบานะมันนี่ชื่อแหละว่ามีห้องน้ำ
อ๋อ หนาตัวมันบางบางหนาโคน
เออเดี๋ยว
ไง หนัง ควายหนังควาย หนังหนาๆว่าไปพาดีกว่าได้เนี่ย
เออนั่นแหละลูกนะ
มันนี่ยำยาก <laughs> ไม่ค่าซ่อนถุงให้เด้อเป็นตะกินออกค่าขนาด
นะ
ซ่อนถุงซ่อนถุงหนาๆเนี่ย
เอาอะไรก็ได้
อืม เบิ่งเบิ่งเป็นตะกินออกอยู่
ซ่อนซ่อน ซ่อนสูงอยู่ในมัดแน่
เอาเอากระดาษห่อแล้วก็ใส่ถุงอีกเทื่อนึง หนังควาย หนังเค็มนะครับทุกคนเนี่ยโซนนี้ ข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาวไปก็เยอะเลยนี่ฮะหลาย กิโลละสี่สิบห้าพัน กิโลละสี่สิบห้าพันก็สี่หมื่นห้าร้อยสี่หมื่นห้าพันกีบก็ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณเก้าสิบบาท โลหนึ่งก็ประมาณเก้าสิบบาท นะครับถ้าซื้อร้อยหนึ่งก็โลไป ประมาณนี้ นะครับ หนังควายนะฮะหนังควายหนังควาย หนังควาย อ้าวไป อันนี้ซื้อไป ถุงละสองกิโลนะฮะสองกิโล โอเคเลย กองใหญ่ๆใหญ่ๆเลย นี่แหละเออนี่แหละห่อนี่แหละ ไว้ทางหลังเลย โอเคเลยไงห่อเสีย ขายเยอะนะครับแถวนี้ขายเยอะอยู่ ขายเยอะอยู่ เมืองหาด อะไรชายฟองอะไรสักอย่าง ขายหลายห้างนะครับมีหลายห้างนี่ อันนี้ก็ห้างหนัง อันโน้นก็ห้างหนัง หลายห้างนะครับ นี่ก็ห้างหนัง นี่ก็ห้างหนัง โอเคครับเก็บบรรยากาศให้ทุกคนได้ชมนะฮะณ สปป.ลาวกำลังจะกลับประเทศไทยฮะ น่าจะกลับประเทศไทย ถ้าเราถ้าเราทานเงินเขาอ่ะไปซื้อเขาไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่
หืม
ถ้าเขาทานเงินเขาอ่ะนะ
อืม
เขาว่าอย่างเขาก็อ่า
นี่นะเขาก็หอดลูกเขาก็เท
เขาก็ใส่ให้เห็นบอกเกือบโลสองขีดกว่าเด้โลสองสามขีด
เออ
เสีย แล้วสั้นเขาก็ตีไปเลยโลละ
น้อย
โลละร้อยอีกสินะมันก็ หายไปเลยนะธรรมดาเลยเนาะ มันมันเศษเงินอ่ะนะเศษเศษที่มันหายาก
ปัดปัดไปมันเต็ม
ปัดให้มันเต็มมันจึงจ่ายง่าย ไปครับทุกคนซื้อหนังแล้ว
นี่เขามีตังค์ ไทยเยอะนี่ยายขายหนัง
ไป ไปครับทุกคนกลับสู่ประเทศไทย กลับสู่ประเทศไทย ข้าม สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่งครับทุกคน เอาบอกลาสาวเวียงจันทร์แน่
อืม
บอกลาสาวเวียงจันทร์แน่
โดย
<laughs>
เออ ไปขายกลับใบเลยเนาะ
อืม
เข้าสู่ภาวะปกติแล้วถนน
สบายดีแล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทย นี่ นี่ข้ามแล้วครับข้ามประเทศไทยแล้วข้ามมากลับมายังประเทศไทยแล้วครับทุกคน ข้ามตอนเช้าตอนนี้เก้าโมงกว่า
ตรงนี้มันทางรถไฟเลยนะ
ทางรถไฟอยู่ตรงกลางถนนเลย
นะใช่ไหม
ทางใช่ทางรถไฟครับ
เหรอ
ครับ
เอาแล้วรถไฟมาทำไงอ่ะ
รถไฟมาแล้วต้องหลบ <laughs> ไป นี่สบายดีไปแล้วแล้วเจอกันใหม่นะครับประเทศไทย
ตรงนี้รถไฟ เส้นรถไฟนี่ไง
ฮะ
เข้าสู่ประเทศไท
รถไฟ
รถไฟ
ย
นั่นเส้นรถไฟตรงกลาง
ไปครับทุกคนแล้วก็กลับสกลนครเลยวันนี้อาจจะไม่ได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ชมนะครับ หรือถ้ามีอะไรน่าสนใจก็จะถ่ายครับทุกคนไปแล้วครับ สวัสดีครับ
จากไทยมาลาวเหรอ
ถึงไทย
ครับผมทุกคน
โดยสวัสดิภาพ
ถึงไทยเรียบร้อย
โดยสวัสดิภาพ
แวะกินกาแฟ
กาแฟหน่อยนะครับถึงไทยเรียบร้อย เรามาที่ประเทศไทยละ ไปลาวสามวันสองคืนเป็นไง
ฮะ โอ้บรรยากาศค้าขักเลยอืม
ข้างนอก
จนจนติดปากแล้วทีนี้โดย
โอ้ยสบายดี
สบายดี
ว้าวว้าวเรื่อยจน
แต่แต่พูด อ่า แต่พูดถึงสำเนียงในการพูดคุยเขานะมันน่ารักนะ
อ่า
อ่าน่ารักน่ารัก
สบายด
สบายีดี โดยเอาอย่างบ่อาย
<laughs>
มันโอเคอยู่
เอามามา มา เขาเกือบเอาลงแล้ว เขาเกือบยกลงแล้ว
เอาเมื่อคืนไม่ได้นอนเหรอ ฮะเมื่อคืนไปไหนมา ฮะ
<laughs> ไปไป
เข้าห้องน้ำไหม
เมื่อคืนไม่ได้นอนเหรอ บอกแล้วว่าให้นอนให้นอน ไป